วันนี้รัสเซียได้ใช้กำลังทางทหารบุกยึดพื้นที่ของประเทศยูเครน มากขึ้นเรื่อยๆ จากทิศตะวันออกซึ่งติดกับ ชายแดนรัสเซียตอนนี้กำลังรุกคืบหน้า แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนอกจากการทำสงครามในยูเครนแล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ของประเทศ ยูเครน และวิกฤตเศรษฐกิจนี้จะลามไปทั่วพื้นที่ยุโรป หนีไม่พ้นประเทศไทย ต้องประสบกับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้จากสงครามรัสเซียยูเครน เมื่อเราหันมาดูแล้วนายกรัฐมนตรีประยุทธ์หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ คงรับมือไม่ไหว วิกฤตเศรษฐกิจไทยก็แก้ไม่ได้ หนำซ้ำยังถูกซ้ำเติมจากวิกฤตเศรษฐกิจจากสงคราม ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยเตรียมรับมือเรื่องนี้ดีๆนะครับเพราะเรามีรัฐบาลที่ไร้ความสามารถ ดังที่มีการพูดกันเสมอว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมด วันนี้ผู้นำของเราโง่จริงครับไม่ได้แกล้งโง่ดังนั้นพี่น้องคนไทยทั้งหลายต้องเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของโลกที่จะถาโถมมาที่วิกฤตเศรษฐกิจของไทย ขอให้ทุกท่าน เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดี รับ ความหายนะ ทางเศรษฐกิจของโลกณบัดนี้